ฟ้า ที่มองเห็น หากเป็นเธอนั้นก็คงดี อยู่กับฉัน อยู่ทุกวัน หลับตาก็ยังฝันดี ฝันถึงเธอ โอ้ความรัก ช่างอ่อนหวาน สุขใจเพียงเห็นหน้าเธอ หากเธอรู้ และเข้าใจ อย่าทำให้ฉัน
หมู่บ้านท้องตมใหญ่อำเภอสวี
ละเมอ
จังหวัดชุมพร
เพื่อคนเด
เป็นหมู่บ้านชาวประมีงที่มีประวัติพบเห็นมาไม่ต่ำกว่า
ยว
400 ปี
ตราบทะเล
มีราษฎรอาศัยประมาณ 170 หลังคาเรือน
ยังคงความงดงาม
ประชากรในหมู่บ้านท้องตมใหญ่มีประมาณ
ฉันคงความจริงใจ
652 คน
เปรียบตัวฉันเป็นทะเลอันกว้างไกล อยู่เคียงฟ้าคือเธอที่สดใส โปรดมองฉัน สบตาฉัน
ชาวบ้านประกอบอาชีพประมงเล็ก
ผสานเสียงลมหายใจ
ๆส่วนใหญ่เป็นเรือหางยาวทำมาหากินกับทรัพยากรใกล้ๆ
อุ่นไอ
ชายฝั่ง
รัก
หมุนเวียนกันไปตามฤดูกาลเช่น
โอบล้อมกาย
ตกหมึก วางอวนปลาอวนกุ้งอวนปู
ความรัก ที่มีล้นใจ ฉันให้เธอ
ในส่วนของโฮมสเตย์นี่ก็ เกิดมาจากว่า มีเวลามีใครเขาผ่านไปผ่านมาแล้วแวะเข้ามาดูเที่ยวชมต่างๆก็ขับรถมาเที่ยวตามชายทะเลอะไรต่างๆเนี่ยเวลาเขาเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยเขาเห็นว่าที่นี่เนี่ยเงียบสงบแล้วก็บรรยากาศดี วิวสวยแล้วเขามา ต้องการหาที่พักค้างคืนเข้ามาติดต่อขอพักค้างคืนโดยที่ว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่ว่าจะ จัดสร้างเป็นโฮมสเตย์เป็นการใช้สถานที่ที่มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ให้แขกเข้ามาพักเป็นการพักแบบว่าสัมผัส บรรยากาศของชาวบ้านที่แท้จริงนะครับไม่มีการ เตรียมการการจัดการที่ว่าเป็นรูปแบบเหมือนการ ให้บริการแบบที่อื่นๆนะครับ
ตราบทะเล ยังคงความงดงาม ฉันคงความจริงใจ เปรียบตัวฉันเป็นทะเลอันกว้างไกล อยู่เคียงฟ้าคือเธอที่สดใส
ของท้องตมใหญ่เนี่ยมันจะ มีความเป็นเสน่ห์ของตัวเองนะครับก็คือว่า หมู่บ้านเราเนี่ย เป็นอ่าวรูปเกาะเกือกม้าเนี่ยลักษณะอ่าวอย่างที่เห็นด้านหลังเนี่ยกว้างประมาณ2 กิโลเมตรนะครับผมแล้วก็เป็นอ่าวที่ค่อนข้างปิดเราสามารถที่จะจัดการทรัพยากรกันได้เองโดยในชุมชนนะครับไม่ได้เป็นอ่าวเปิดที่ว่าใช้ทรัพยากรร่วมกันเหมือนหลายๆพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เมื่อ ลักษณะภูมิประเทศเหมาะสมตรงนี้และยิ่งชาวบ้านเขามีจิตใจที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและ มี ความต้องการในการที่จะปกป้องรักษาทรัพยากรของเขาอยู่แล้วเนี่ย ในการจัดการต่างๆเนี่ยจะง่ายมากนอกจากการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยยังมีการกิจกรรมเชิงอนุรักษ์อีก มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ฟื้นฟูทรัพยากรป่าชายเลนนะครับชาวบ้านช่วยกันปลูกป่าชายเลนแล้วก็การ ทำโครงการเกี่ยวกัน อนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำต่างๆนะครับผมอย่างที่ท้องตมเนี่ยข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นเขตของพื้นที่อนุรักษ์นะครับผมจะเป็น ถือว่าเป็นการบวชทะเลแห่งแรกในประเทศไทยนะครับผมจะเป็นปักเขตหลักอนุรักษ์เพื่อเป็นเขตที่ อนุบาลสัตว์น้ำจะห้ามทำประมงเลยในเขตนี้นะครับ ประมาณที่ผ่านมาเราทดลองประมาณ6 เดือน 6 เดือนเนี่ยก็คือหลังจากว่าเราปิดไม่ให้มีการทำประมงตรงนี้เลยเนี่ย ชาวบ้านก็จะไม่ทำประมงตรงนี้ เวลาเรือจากที่อื่นมาเนี่ยก็จะเข้าไปบอกว่าตรงนี้เป็นเขตอนุรักษ์นะเราจะปักหลักเป็นเขตอนุบาลสัตว์น้ำ หลังจากเวลาผ่านไป6 เดือนเราทดลองเปิดให้ชาวบ้านเข้าทำประมงโดยใช้เรือเล็กๆแบบนี้ หลังจากประกาศ3 ชั่วโมง เรือประมาณ5 ลำ สามารถจับปลากระบอกได้ 2,000 กว่ากิโล ภายใน3 ชั่วโมง อันนั้นคือผลจากที่ว่าเรา ทำตรงนั้นเรากั้นเขตแนวอนุรักษ์ไว้ว่าตรงนี้เนี่ยห้ามทำประมงเพื่อให้เป็นแหล่งอาศัยของสัตว์น้ำก็คือว่าจะลงไปปลูกในพื้นที่ที่เป็นแนวป่าชายเลนเลยซึ่งแนวป่าชายเลนเนี่ยเป็นแนวป่าชายเลนดั้งเดิมที่ว่ามีมานานแล้ว ไม่มีการบุกรุกทำลายหรือว่าไม่มีการเสื่อมโทรมนะครับเหมือนที่อื่นๆของเรายังมีความอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเราเห็นว่าเรายังมีพื้นที่ขนาดเล็กอยู่ป่าชายเลนตรงนี้เรายังมีพื้นที่ยังไม่พอ ชาวบ้านอยากจะให้มีปริมาณเพิ่มขึ้นนะครับอยากให้มีป่าชายเลนเพิ่มขึ้นอยากให้มีแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำมากขึ้นเพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของ ท้องทะเลของ